เออ
โอเค
มา
ไป โอ้ตัวนี้จะตายเนี่ยตัดมันทิ้งทั้งต้นเลยมั้งตัว
เนี่ยได้แล้วเนี่ยเนี่ย
ได้เลยนะ
เออ
โอเค
ถนัดแล้ว
โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแก้ไขที่หลังถ้าไหนไม่ได้แล้วก็เอาออกใช่ไหม
เออ โอ้ย
โอ้จะโดนต้นถั่วยน้อย หัก โดนบด
พระอาทิตย์ก็อยู่ตรงนู้น
ฮะ
หาพระอาทิตย์ก็อยู่ตรงนู้น
ใช่เออส่องไอ้ย้อนแสงได้ไหมนะ ไม่ไม่ได้มั้ง ไม่ชัด
เดี๋ยวนะทำไมเครื่องนี้มันเบลอร์
เบอร์ยังไง
มันเบลอแบบเบลออะ
เอ้า
เนี่ยหายเบลอแล้วหายเบลอแล้ว เราต้องแบบแชะเช็ดกล้อง
อ๋อแสดงว่ากล้องสกปรกสิ
เออเอาเพิ่งซื้อมาใหม่อ่ะ
โอ้ย
เพิ่งซื้อมามายังไม่กี่วันเลย
ใหม่เก่า
มันก็เบลออยู่แล้ว
เกี่ยวกันไหม
แป๊บเดียวหนึ่งนาทีแล้วอ่ะ
นะ
แป๊บเดียวหนึ่งหนึ่งนาทีแล้วอ่ะ
ดูที่อันนี้จะได้กี่นาที
ฮะ
ดูที่อันนี้จะได้กี่นาที
เออ
เออ
จะได้กี่นาทีเถอะถึงมันจะหยุด
เออใช่พื้นที่จะจะจะพอไหม จะได้เท่าไหร่ เอ้า
เอาไอ้เครื่องไอ้เครื่องนั้นมาเหมาะมันพังหรือเปล่า มาเหมาะมันก็เลยแกะมามัน ละระบบมันก็เลยผิดพลาด
ใช่อันเครื่อง
แบบแบบละละเรามีแค่ห้ารูปแต่แต่ว่าพื้นที่เต็มแล้ว
อืม
อะไร
ใช่
ถ้าทำไมมันเต็มไวจัง
ไวแท้
แค่ห้ารูปเอง
ห้าหรือสาม
ห้า มีแค่ห้ารูปเองทำไมทำไมเต็ม
อ้าวที่บอก อ๋อห้ารูปเหรอ
เออ เต็มเฉยเลย
อ๋อ
นะไหนดูอันนี้ซิว่าว่ากี่รูปถึงมันจะเต็ม
เออลองลองดูดิ
ถ้าถ้ามันมีมากกว่าถ้าห้าห้ารูปแปลว่าเครื่องเครื่องนั้นหลวนแล้ว
ล้วนแล้วไม่ได้แล้ว
ปาไอระบบมัน error แล้ว
ใช่
มันแบบ จะดูข้อมูลผิดพลาดอะ
อืม
นะนึกว่าเต็มแล้วอะ
อ่า ไม่มันเตือนตลอดนะพื้นที่ พื้นที่เต็มแล้ว
อ่า
อะไรวะเดี๋ยวพื้นที่ไม่ไม่มี ไม่มีที่ว่างอะไรประมาณนี้แหละ
เออ ย้ายปิดสวิตช์ยังเนี่ยคอมอ่ะ
ฮะ
ย้ายปิดสวิตช์หรือยังอ่ะคอม
คอมไหน
ขอคอมคอมเฟรมอ่ะ
เอ้ายายไม่ไอ้เฟซไม่ได้บอกยายเหรอ
บอก
เออปิดแล้วมั้งไม่บอก
เดี๋ยวไปนึงไปดูก่อน โอเค
เออ
อะ
ทำไมอ่ะ ทำไม ว่า ใครคิด เอาก็คิดถูกแล้วไง
มันก็จะทำให้แกวันนี้วันเดียวเท่านั้นแหละ
เอ้าทำไมอ่ะ
ไว้ถ้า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 ว่างๆก็ก็มามาทำต่ออ่ะ
เออ ว่างๆวันไหนก็ทำก็ต่อได้
เออ
เออหรือถ้าขยันวันไหนไม่งอแงก็มาทำวันไหนงอแงก็ไม่ต้องทำ หรือไง
เออ
ใช่ไหม
วันไหนงอแงก็ก็ไม่ต้องทำวันไหนแบบว่าวันไหนว่างๆก็ไม่ต้องทำ
เออเออ
ไม่ดิว่าวันไหนว่างๆก็ก็ทำ
เออโอเค ก็อยากงอแงไม่ได้เหรอ
ฮะ
ก็อยากเฟรมก็อยากงอแงไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เออก็จะได้
เอาถ้าถ้าถ้างององอแงก็ไม่ต้องทำงองอแงก็ก็ก็ทำ
ก็ใช่ดิ เออ
ไม่ดิว่าว่าไม่งอแงก็ไม่ต้องทำ
ก็ไม่ต้องงอแงเลย
เออ
ตกลงโอเค
เอ้ยไม่ดิว่าว่าไม่งอแงก็ทำ
เออ
มางองอแงก็ไม่ต้องทำ
อืมก็อย่างงอแงสิ
เออ
เออ
ทำต่อ
เออทำต่อเยอะจะไปงอแงทำไมล่ะ
ดูตูดิ
ในตาก็ไม่มีคลิป
ถ่ายถ่ายต่อ
เออ หมดแล้วมั้งเนี่ยที่ฝัน โมฝันฝันไม่แข็งมาก
หมดแล้วมั้ง ตัดต้นกล้วย
เก็บเก็บอันนี้รวมรวมรวมก่อน อะไรถักคนกล้วยอะไร
แบบไอ้นี่แต่ แต่แต่งต้นกล้วยดิ แต่แต่งต้นกล้วย อี พี หนึ่ง แต่ต้นกล้วย อี พี สอง
ตัดตัดใบกล้วย
เออตัดไปกล้วย อี พี หนึ่ง
เออ อีพีหนึ่ง
อีพีสอง อี พี สาม อี พี สี่
เออ
จอจบ อี พี เท่าไหร่ดิ
เนี่ยลองดูลองดู
เอา อี พี สามแล้วกัน สาม
ถึงไหม
เอาถึงอยู่แหละ
ฮะ
อี พี หน้าก็ก็เป็น อี พี สองละ
เออนี่มันได้กี่นาทีอะ
ห้าทีละ
โอเคได้อยู่
เฮ้ยไวเหรอ
นะ
ไวอ่ะ
ไหวนี่มันดีกว่าเครื่องเก่าอ่ะเครื่องนั้นนะ
เออป่ะไอ้เครื่องนั้นมันรวนแล้วอ่ะ
อืมน่าน่าจะน่าจะไม่ใช้ไม่ได้แล้วนั่นนะ
เออน่าน่าจะเปลี่ยน
ฮะ
เวลาเขาเข้ามาแล้วแกก็เอารถแกเข้าสอดท้ายนั่นมันแดดร้อน
อ้าว
เวลาเขาเข้ามาแล้วแกก็เอาสอดท้ายเลยมันล่ม
ผมทนได้
เออ
อย่านะเจมถ่ายคลิปเลยนะอย่ามามั่วอะไรหน่อยตก ออกทีวีเลยนะจะบอกจะให้ ใช่ไหม
แกรู้ไหม
เออ
ฮะแกรู้ไหม
ฮะ
มันมีแผนในเพลง
มีแผนอะไรกัน
แผนอะไร
เออถามดิแผนอะไร
มันมีแผน
เออ
อย่าไม่บอกเลย
เออบอกเลยแผนอะไร ยายมือมั่วเฟรม
เออ
ว่าไหม โอ้โหเฮ้ยถ่ายคลิปนะมั่ว
พยาบาลใจเย็นเดี๋ยวมันก็งง
โอ้โห
อะไร
เอ๊ะ
อ๋อถ้าถ้าถ้าไม่งงแงหลายได้ยินนะ
นะ
ได้ยินนะ
ได้ยินว่า
อ๋อถ้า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 งงงงงงแงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ขอของอีก
เนี่ย
เออได้ยินนะ
เออได้ยินว่าไอ้นี่มันเก่งว่ะ
เออ
เออ เดี๋ยวชนไม้เลยเว้ย โอ้ ไม่ใช่ยายไม่ได้พูดอย่างนั้นหรอก
พูดแล้วให้ได้ยินอยู่
ฮะ ได้ยินเหรอ เออ
ชัดเจนเลยแหละ
ชัดเจนเลยยายน้อย ความลับไม่ได้แล้ว
แตกเลย
แตกเลย เด็ด
เออถ้าถ้าถ้าไม่มีถ้าถ้าไม่มีต่อไอ้ฟาร์มแบบเนี้ยลาละไอ้พื้นที่อะโคตรใหญ่เลยเนี่ย
พื้นอาใช่ดิ
เออ
กว้าง
เพราะว่ามันจะเป็นพื้นเรียบๆเลย
อืม
แบบ เอาจริงนะจัดงานได้เลย จะจัดงานในบ้านได้เลยอะ
ได้ จัดงานจัดงานแต่งงานได้เลยเหรอ
เออ เออ
แต่แต่งเฟรมนะ
แบบแบบแบบจะจะจัดงานงานงานได้เลยอะแบบ
เอองานกินเลี้ยง
แบบแบบกินเลี้ยงอ่ะเออ
เออ
กินกินเลี้ยงตรงเนี้ยเนี่ยตอนตรงเนี้ย
ได้เลยนะได้ไหม
ได้เลย ได้ถ้าถ้ามีหลังคานะ
เออ
ถ้ามีหลังคาปิด
โอ้ยยังมีแล้วก็จัดกลางคืน
เออ
ไม่ต้องมีหลังคาแล้ว จัดทำกลางคืน
ถ้าฝนตกล่ะก็จัดตาต่อตรงนู้น
ฝนตกกับตัวใครตัวมัน
ถ้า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 ฝนตกก็ก็
หนีเอาเอง
นู่นน่ะจะจัดตรงที่มันมีหลังคาล่ะ
เออหนีหนีกันเอาเอง
โห
ได้กี่นาที
โหแปดนาทีแล้วโคตรไว
โอ้โหเอาแต่ดูที่มันได้
สักยี่สิบนาที
ถ้า ถ้าถ้ามันมันสุดเลยนะมันตัดตัดเองเลยใช่ไหม
ใช่
โอเค ลองดูที่สุดเลยจะได้กี่นาที
หยอหยุดสักยี่สิบนาที
อืม
ถ้าถ้าถ้ายี่สิบนาทีผ่านไปปาล์มมันไม่หยุดก็ก็ก็ถ่ายต่อเลยถ่ายต่อถึง อี พี สามเลย
อ่าอ่า ต้นเล็กฝันยังทิ้งอยู่นะเต็มนะ เดี๋ยวเตรียมมะพร้าวไป เรียนน้อยบอกว่าเฟรมมีแผน ใช่ไหม
มีแผนอะไรฮึ
มีแผนเออ
โห
เออเฟรม
ถ่ายถ่ายให้ขนาดนี้ละ
อืมขายให้ขนาดนี้เรียกว่ามีแผนอีก มีน้อยเอาไงแน่วะ
เออ เอาเอาจริงนะขอขอคนถ่ายคลิปเถอะทุกคนเถอะทุกคนอะขอคน ตัวตัวตัวใหญ่หรือตัวเล็กอะลำบากหมดเลย
ฮะ
ขอขอคนถ่ายคลิปอะอะลำบากกันหมดเลย
คน ตากล้อง
ขอช่องช่องอื่นช่องอื่นขอคนที่ถ่ายคลิปอะก็ก็ลำบาก แบบแบบถ้าถ้าถ่ายคลิปแบบแบบแบบวิ่งไล่แปะไอขอคนถ่ายคลิปอะต้องต้องวิ่งตามไง ถ้าถ้าต้องวิ่งตามแหละแล้วก็ถ่ายอะ
นั่นแหละนั่นแหละเขาเรียกตากล้อง
อย่า เออ
เออ
ฮะ
ยายว่าอะไร
เข้าเข้าบ้านเข้าเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปซื้อส้มตำ
เฝ้าบ้าน
เออ
ว่างี้ป่ะ
เออเฝ้าบ้าน
เออ
เพราะแบบเนี่ยได้ยินว่าว่าเข้าบ้านไงวะ
หูไม่ดีเป็นหูไม่ดี
โห
ตากล้องหูไม่ดีจ้ะ
เอาจริงนะถ้าถ้าตรงนี้มีหลังคาจะดีมากเลย
สวยไหม
ฮะ
ดีมากเลยนะ
เออมันจะดีมากเลยถ้ามีหลังคา
อืมใช่สิมันก็
จะโจรจะได้ไม่ต้องเข้ามาด้วยไอ้กำแพงไอ้คำไอ้กำแพงนั่งหมามันก็มันก็ไอ้นั่นนะ
ดี โอ้ เหรอ
มันก็แบบมามันไม่ได้สูงมากนะ มันใช้สิ่งของใช้สิ่งของวางแล้วแล้วมันก็ปีนขึ้นมาได้
อ่าถ้า มีเครื่องบินเอามาทางเครื่องบินเอ้าจะไปรู้เลย
โอ้
ก็นั่งเครื่องบินมาละ อืม โล่ง
แต่แต่แต่คิดว่าคนรวยกับคนคนจนอ่ะคนไหนลำบากกว่า
ฮะ
คนรวยกับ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 พอคนคนจนอ่ะคนคนไหนลำบากกว่า
คนจนดิ คนรวยจะไปลำบากอะไรเขา
ไม่แต่แต่แต่คนรวยค่ะเขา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 โดนโจรปล้นนะปล้นนะ
เขามีตังค์อะ เอ้าเขาจะไปปล้นอะไรเขามีเงินจ้าง มือปืนรับจ้างเฝ้าเลย
เอาแต่แต่ถ้าโจรโจรมันเก่งอะ มันก็ตุยอยู่ดี
เก่งกว่าตำรวจไม่ได้
อ๋อแล้วแล้วจะโทรไง
อะ
จะโทรไง
โทรไม่ต้อง
เขาเขาสับเขาเขาสับเขาคนรวยเขาเขาใช้เขาใช้รถรุ่นใหม่กันแล้ว
อ้าว
รถรุ่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้ว
โอ้โห แล้วแล้วเพื่อเพื่อคนจนล่ะ
พอคนคนจนก็ก็สบายกว่ากว่าคนรวยเพราะว่าแบบไม่มีไม่มีโจรปล้น
ใช่อ๋ออย่างนั้นเหรอ
เออ
โอ้โห อืมก็ได้ ก็มีส่วน
ถ้าถึงจะไม่มีเงินแต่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 ก็สบายกว่าคนรวย